สวัสดีครับ เอาช่างเจส่งงานแล้ว
ส่งงานแล้ว
เดี๋ยวให้ช่างเจดูตรงนี้จะใส่ตรงไหนช่างเจ
เดี๋ยวเดี๋ยวตลับเม็ดบ่ผ่าน
ใส่ตรงนี้ด้วยครับ
ต้องใส่
โอ้ถ้าใส่ตรงนี้มันไม่ได้เนาะ
ครับ
ติดอันนี้เนาะ
ติด
ประมาณนี้
แบบนิดนึง
เม็ดยี่ นี่ เอาสูงเสมอนี่เลยเนาะ
นี่แหละสมมตินี่ครับสมมติตรงนี้
เนี่ย นั่นแหละ
ลงมาเอ็นนิดนึง
เนาะ
ก็
เออ ถ้าถ้าไม่ใส่มันไม่สวยเนาะ
นั่นแหละมันโล่ง
เม็ดยี่
พอดีแบบเม็ดยี่เนี่ย
ฮะ
เม็ดยี่พอดี
ดึงไหม
ครับแล้วก็เอ็นนิดนึง
อ๋อ เม็ดยี่
พอดีเลย
ข้างหน้าล่ะ ข้างหน้าเม็ดยี่ไหม
หน้าก็ต้องเท่ากันเลยครับ ใต้ไฟเนี่ย
เออ
ครับ
พอดีเลยเนาะ
ครับ
สวยเลย โอ้
มึงเลยแหละ
ใส่บังฝุ่นแล้วมันก็ดูสวยดี
ที่มองจับ
<coughs> กว้างเท่าไหร่ ออกเท่าไหร่ ยี่สิบเซน
สองแปดเท่ากันหมดเลย
สองเมตรแปด
ครับผม
อ๋อ แจ๋ว เมตรยี่สองเมตรแปด ตัวนั้นล่ะ แปดสิบไหม ไอไอตัวหลังเนี่ย ตัวกลางเนี่ยแปดสิบไหม ออกจากคาซีอ่ะ เนี่ย ออกจากคาซีมาน่ะแปดสิบไหม
เม็ดหนึ่งครับ
ฮะ
เอาเม็ดหนึ่งเลยนี่
อ๋อ เม็ดหนึ่งบ่
ครับ มันจะได้โอกเท่าข้างหลัง
อืม
เนี่ยแค่นี้
เออ เม็ดหนึ่งเนาะ
ครับ
แปดสิบไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวงั้นก็แปดสิบเราก็ดึงออกก็ได้
ฮะอู้มันกระเทินเด
ไม่สวยอีกเนาะมันไม่สวย
มันกระเทิน
หนึ่งเม็ดแหละ
อืม
เมื่อเราดึงออกแค่นิดเดียวแค่นี้
หนึ่งเม็ด หนึ่งเม็ด เม็ดยี่ <coughs> อืม
หนึ่งเม็ดเม็ดยี่สองแผ่นแล้วก็สองเม็ดแปด
อ่า ครับ
เม็ดยี่หนึ่งแผ่น
ครับ เอารู้เรื่อง ใส่บังฝุ่นเสร็จแล้วไม่พอครับ ล้างให้ด้วยครับ โอ้ มีขัดเงาให้ด้วยไหมเนี่ย
เงา โน่นมีที่ขัดเงาเดี๋ยวให้แห้งก่อน
ไหนเอามาลองดูสิ
เจ้าลุงโยมลองไปก็
นี่ เป็นไงครับ สวยงามเลยทีนี้ เดี๋ยวดูด้านหลังดูด้านหลังนะ ว่ามัน โลขนาดไหนครับ นี่ โอ้ รอเลยทีเดียว ดูสะอาด ดูสะอาดตาเลยอะใส่บังฝุ่นไปอะ <coughs>
มามันก็
เออ ดูมี <coughs> มีเสน่ห์กว่าเดิมเยอะเลย นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ดูครับ ไหนดำไหม
ดำ
ฮะ
เกาะเลยเลยเกาะดี
เนี่ย ดูว่ะ มันคือน้ำยาอะไร น้ำมันพืชป่ะ
ไม่รู้
<coughs> ลื่นไหม
เดี๋ยวเจียฟองน้ำ
อู้ ขัดเงาเลย แจ๋ว
คันนั้นทำเสร็จขัดเงาให้เลย
อืม
ฝุ่นเกาะดีเลย
มึงเลยเนาะ ส่งงาน พรุ่งนี้ลุยคันนี้ครับ
เมียน
ตูบเนาะ ยกตูบ
น้ำบัดมอน
น้ำยาอะไรแบบ ทำไมมันเหมือนน้ำไอ้กระท่อมจังเลย <laughs> โอ้มันต้องฟองน้ำเนาะ
ต้องฟองน้ำมัน
อืมเป็นผ้ามันขัดไม่ได้หรอก <coughs> ต้องใช้ฟองน้ำ ส่งงานเรียบร้อย นี่ครับประมาณนี้ โอ้ได้บังฝุ่น สมบัติย่ามาใส่ <coughs> ได้สมบัติมาใส่ครับ อู้ เปื้อนยังวะนี่ ตรงไหนนี่ ผมไปจับสีตรงไหนวะ
สีพ่นเมื่อกี้เอง
ฮะ
สีพ่นเมื่อกี้
สีนี่แม่สีบอลแม่ เปื้อนมาจากไหนนี่
สี
เช็คน็อตนี้ให้ยังแน่นยัง น็อตเนี่ย จับไฟอ่ะ เลิศซี่บ่มันหนาวะ เนี่ย
ฮะซีบรอนมาจากไหน
นอนคาน
สีมาไปได้
ซีบรอน
เด้ง
มาไปได้
เด็ก
นี่เขาเดินสายไฟเขาจะเก็บยังไงที่นี่ จุกมานี่ป่ะ <coughs> มานี่มานี่มานี่ มานี่
น้ำบัดมอน
ไป นี่ครับอะไรอุปกรณ์ โอ้สมบัติ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานคาราบาวกันหน่อยวันนี้ วันนี้มานั่งนั่งหลับหลับอยู่อู่ช่างเจทั้งวันเลย ไม่ได้อยู่คาราบาวเลยวันนี้ สวยงาม ตามท้องเรื่องครับ ไป เดี๋ยวค่อยมาเอาครับ จะเอาคันนี้ไป เอ๊ หรือว่าจะเอาไปพรุ่งนี้วะ เฮ้ยช่างเจ
ครับ
เดี๋ยวฝากจอวันนี้แหละ
ครับผมมานี่นะเป็นไรครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาปุ๊บผมจะเอาเข้าร้านในร้านใดให้ก็ต่อไฟให้เลย เนาะ
ครับครับได้ได้ครับเจ้า
นั่นแหละ ร้านไหนออสออสไดนาโมใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาดีกว่า
แต่ตอนนี้นี่ร้านเพื่อนผมตรงนี้นี่
เปิดไหมล่ะ
เดี๋ยวโทรถามให้
วันนี้ <coughs> ถ้าเปิดขับไปให้เลย ใส่ช่างเจเนี่ยใส่ได้สวยเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ย จากบังฝุ่นเก่าๆมาใส่ ทรงได้เลยอะ จัดไปเลยครับ ออกประมาณนี้เลย เท่ากับซูเปอร์เกตเลยอะ
จ่ายเก็บไว้ไป
ให้เก็บสายให้ใส่กระดูกงูไว้ให้ด้วยเด้อ
บาทบาท
ตรงนั้นน่ะ นู่นนู่นฟังเด้อนู่นเจ
ราคา
นี่นี่ได้เคลียร์นี่นะ เออบาตินทำไม
อ๋อนี่ทิ้งมาเลย
เต้นี่ เออป้านู่นแบบตาได้เคลียร์ด่าบานด้วย
โอ้
หนู
บาทบาทเอาไปช่วยบอลจับโอ้ย
ฮะ
ไปด่าโอ้ยไปด่าโอ้ย
เออ
แต่พลึงจนได้มั้ย
ตีตีได้ตีไฟใช้ได้ นั่นแหละ
เออด่าโอ้ย
อ๋อ
เสกกี่มาต่อตาข้างๆนี่จับมาเลยนะมัน
โอเค ให้ให้ดูเลย
เช็คมาเลยเนาะ
ครับ ข้าง ช่างเจบอกเพื่อนเขามาทำให้พวกนี้เดี๋ยวจอดไว้นี่เลย ไม่ต้องเอากลับ โอเคครับเราไปงานคาราบาวกันต่อ สวัสดีครับผม
ถ้าเราไปเธอหลังคาไม่ตะเบียนเนี่ย
อ๋อ